สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Petr Boat นะครับมาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับวันที่ 4 มิถุนายน 2564 นะครับมาดูเรื่องของ 4 ตัวเลือกนะครับในกรณีที่เชลซีวืดโรเมลู ลูกากู แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับจะมีทางเลือกไหนพอมีความเป็นไปได้บ้าง ซึ่งเป็นบทวิเคราะห์จากทางแมตต์ลอด้วยนะครับรวมไปถึงอยากให้จับตาสถานการณ์ของเจดอนซานโชเอาไว้ครับแม้ว่าเชลซีจะไม่ใช่ทีมเต็งแต่ถามว่าสนใจไหมบอกเลยว่าน่าจะยังสนใจอยู่เหมือนกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันนะครับยาถ่าย 123 แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับหรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้แล้วก็มียาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกันเลยนะครับรวมไปถึง CBC CAMERA คลองหลวงคลอง 3 ครับบริการรับซื้อขายเทิร์นกล้องมือ 2 สภาพดีนะครับมีบริการทำความสะอาดตัวกล้องตัวเลนส์ด้วยนะครับบริการดีราคาไม่แรงมีบริการหลายสาขาทั่วประเทศสนใจสั่งซื้อได้ตาม Facebook Fanpage ข้างล่างนี้เลยนะครับนะทักไปบอกว่ามาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทลด 5% นะครับโอเคมาดูข่าวกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่เครื่องหมายคำถามก่อนแล้วกันว่าสรุปแล้วโรเมลู ลูกากูจบหรือยังนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ลูกากูเขาไปให้สัมภาษณ์ถูกไหมครับบอกว่าจะอยู่กับอินเตอร์มิลานต่อไปแล้วทีนี้ครับมีนักข่าวตัวพ่อสายเบลเยียมเลยนะครับชื่อว่าคริสตอฟเทเรนะครับเป็นนักข่าวสายเบลเยียมของสื่อ HLN เขาไปไลฟ์พูดคุยนะครับแล้วก็อัปเดตตอบชัดนะครับว่ากรณีของลูกากูเนี่ยเป็นยังไงเขาบอกว่าจากประสบการณ์มาเนี่ยก็คือเราสามารถเรียนรู้ได้ว่าอย่าเพิ่งเชื่อคำพูดของนักเตะทั้งหมด คือโอเคแหละอินเตอร์อาจจะพยายามขายนักเตะคนอื่นไม่อยากขายลูกากูเพราะว่านี่คือนักเตะคนสำคัญที่สุดแล้วก็ตอนนี้มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับเชลซีเราต้องรอดูกันหลังจบยูโรแต่บางทีเชลซีอาจจะโน้มน้าวใจเขาใหม่ก็ได้นะครับคือเบื้องต้นยากมากแต่หลังจบยูโรเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีครับเชลซีบางทีอาจจะลองพยายามโน้มน้าวใจโรเมลู ลูกากูอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนแฮร์รี่เคนนะครับก็อันนี้ต้องกรองหนักๆเลยครับเป็นรายงานจาก Evening Standard นะครับเขาบอกว่าเชลซีมีการติดต่อไปยังตัวแทนของแฮร์รี่เคนแล้วซึ่งสาเหตุมาจากการที่ลูกากูน่าจะแห้วเลยต้องหันความสนใจไปที่แฮร์รี่เคนแทนซึ่งอันนี้มันดูแปลกๆถูกไหมครับการที่บอกว่าลูกากูแห้วแล้วต้องไปหาเคนจริงๆอ่ะเคนเนี่ยมีชื่อกับเชลซีเป็นเป้าหมายที่อยากได้อันดับต้นๆก่อนลูกากูด้วยนะคือเชลซีสนใจลูกากูก่อนก็จริงแต่เป้าหมายที่เชลซีให้ความสนใจอันดับต้นๆตอนแรกมันเป็นพวกฮาแลนด์ที่แบบอยากได้ที่สุดแฮร์รี่เคนก็อยากได้แต่ยากมากเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเป็นกรณีที่ ลูกากูไม่มาเลยกลับไปหาแฮร์รี่เคนเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่ามันก็ต้องกรองนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ตรีบูน่าเขาวิเคราะห์ให้ฟังเลยว่า Evening Standard ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือมากแต่ก็ฟังไว้ก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้เชลซีอยู่ในช่วงที่กำลังกระเสือกกระสนเรื่องของการหากองหน้าคนใหม่แบบสุดๆเลยนะครับซึ่งพอพูดถึงกองหน้าครับมันย่อมมีโอกาสเหมือนกันครับที่เชลซีจะพลาด big name ทุกคนนะครับทั้งแฮร์รี่เคนเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์แล้วก็โรเมลูลูกากูเคนนี่คือคู่อะไรไม่ใช่คู่อะไรเคนนี่คือคู่อรินะครับขออภัยครับพูดผิดนะครับมันเจ็บร้อนในตรงที่มันโดนกับเหล็กดัดฟันอยู่นะครับเป็นคู่อริของเรานะครับส่วนลูกากูบอกว่าอยากอยู่อินเตอร์ต่อเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ปีหน้าโบรุเซียดอร์ทมุนด์ได้เล่น UCL เขามีอำนาจในการรั้งนักเตะคนนี้เอาไว้ได้เพราะฉะนั้นครับสมมุติถ้าเกิดวืดทุกคนลูกากูฮาแลนด์เคนวืดหมดนะครับเชลซีจะเอายังไงดีกับตำแหน่งกองหน้าซึ่งเป็นตำแหน่งที่จริงๆเชลซีควรต้องซื้อครับเพราะอะไรเพราะว่าเชลซีกำลังจะเสียโอลิวิเยชิรู นะครับแล้วก็แทมมี่เอบราแฮมก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะย้ายออกจากเชลซีเพราะฉะนั้นวันนี้แมตต์ลอเลยมาวิเคราะห์ให้ฟังครับถึง4ทางเลือกของโทมัสทูเคิลที่อาจจะแบบพิจารณาหลังจากที่วืดลูกากูไปนะครับย้ำนะครับว่าเป็นบทวิเคราะห์นะครับจากของแมตต์ลอไม่ใช่แบบรายงานว่าเอาแน่เอาแน่นะครับไม่ถึงกับขนาดนั้นนะครับลองฟังกันดูนะครับอ่ะตัวเลือกแรกก่อนแล้วกันนะครับก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นี่ครับดาวยิงของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แมตต์ลอนะครับเขาก็บอกว่า โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยกำลังจะอายุ 33 ปีในเดือนสิงหาคมนะครับแต่จุดที่น่าสนใจก็คือเอเย่นของเลวานดอฟสกี้คือปีนี่ซาฮาวีครับคนนี้เป็นคนเดียวกับโทมัสทูเคิลและแม้ว่าบาเยิร์นจะยืนกรานครับว่าไม่อยากขาย แต่เลวานเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปว่าอนาคตเปิดกว้างครับสัปดาห์ก่อนเพิ่งบอกไปเองว่าทุกอย่างยังเปิดกว้างปัจจุบันนักเตะเหลือสัญญา2ปี แต่โอกาสคว้าตัวก็ยากมากนะครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าได้มาเขาจะยิงประตูให้ทีมได้ไหมแมตต์ลอบอกว่าการันตีว่ายิงประตูแบบถล่มทลายแน่นอนนะครับอันนี้คือกรณีของเลวันดอฟสกี้แต่ยากมากยากมากแต่แบบมันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบไม่ถึง 1% เหมือนแฮร์รี่เคนลักษณะแบบนี้นะครับ ทางเลือกที่2ครับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับกองหน้าของอาร์เซนอลเขาบอกว่าทางเลือกนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าทูเคิลเพิ่งให้สัมภาษณ์ชมโอบาเมยองไปตอนที่เชลซีเจอกับอาร์เซนอลในเกมลีกช่วงท้ายซีซั่นแล้วก็คู่นี้เคยร่วมงานกันมาก่อนที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แถมการที่อาร์เซนอลมีซีซั่นที่น่าผิดหวังนะครับอาจทำให้นักเตะคิดย้ายทีมได้ นักเตะเพิ่งต่อสัญญากับทีมไปเมื่อต้นซีซั่นนะครับค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ดูทิศทางก็ใช่ว่าอาร์เซนอลจะปิดโอกาสนะครับไม่แน่เหมือนกันถ้าเกิดดูจากผลงานในซีซั่นนี้ นะครับ ทางเลือกที่ 3 ครับก็คือแดนนี่ อิงส์ครับกองหน้าของเซาท์แฮมป์ตันนะครับคนนี้มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวกับแมนซิตี้แล้วก็เชื่อเลยว่าถ้าเคนกับลูกากูไม่ย้ายไปไหนหลายทีมน่าจะมีแดนนี่ อิงส์เป็นเป้าหมายรองเหมือนกันครับแล้วก็คาดว่าสโมสรอาจจะยอมปล่อยตัวที่ราคา 30 ล้านปอนด์เพราะว่าเหลือสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันแค่ปีเดียวแต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันครับเพราะว่าบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยแต่ข้อดีคือเป็นคนอังกฤษด้วยครับเข้ากฎ homegrown พอดีสมมติถ้าคุณเสียแทมมี่ไปที่เป็นโควต้า homegrown ได้แดนนี่ อิงส์กลับมาก็สามารถทดแทนเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับและทางเลือกสุดท้ายครับอันนี้อ่านแล้วค่อนข้างตกใจในตอนแรกครับนั่นก็คือ เจดอนซานโชครับ ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ซานโชเหรอซานโชมันเป็นปีกของดอร์ทมุนด์ไม่ใช่เหรอนะครับทำไม ถึงอยู่ใน option นี้ได้ แมตต์ลอเขาบอกว่ากรณีนี้มันต่างกับฮาแลนด์ครับเพราะว่าฮาแลนด์ดอร์ทมุนด์ไม่พร้อมขายแต่ซานโชเนี่ยดอร์ทมุนด์พร้อมขายเลยนักเตะเป็นเป้าหมายของแมนยูมานานและเชลซีก็เคยสนใจในอดีตดีลนี้พอมีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะเชลซีก็สนใจนักเตะที่เล่นกราบขวาได้ถึงได้มีข่าวกับอาดามาตราโอเล่ของวูฟไงครับ ส่วนเรื่องตำแหน่งเนี่ยแม้จะไม่ใช่กองหน้าแต่เป็นปีกที่ยิงประตูเก่งคนหนึ่งครับฤดูกาลล่าสุดยิงไป 16 ประตูรวมทุกรายการย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นยิง 20 ประตูรวมทุกรายการแล้วก็เรื่องตำแหน่งเนี่ยก็ต่อให้มีตัวรุกเยอะแต่ก็ไม่น่าจะถึงกับขั้นเป็นปัญหาเพราะว่าเชลซีก็มีแวร์เนอร์ก็ยืนข้างได้เหมือนกันหรือจะเป็นไคฮาแวร์ตซ์เมสันเมาท์พูลิซิชซีเยคโอดอยพวกนี้เล่นเป็นปีกก็ได้ยืนด้านกว้างได้หรือจะมายืนหลังกองหน้าเป็นกองกลางตัวรุกก็ได้เรียกว่าทุกอย่างมันมีความยืดหยุ่นในแบบของตัวเองนะครับซึ่งถ้าฟังจากที่แมตต์ลอพูดหลักๆที่จะสื่อก็คือเหมือนกับเชลซีไม่ได้ต้องการว่าคนยิงประตูต้องเป็นกองหน้าเบอร์ 9 สถานเดียวขนาดนั้นนะครับแต่ต้องเป็นคนที่ย้ายเข้ามาแล้วมันช่วยในเรื่องของการเพิ่มการผลิตสกอร์ให้กับเชลซีได้ซึ่งฟังเบื้องต้นแบบนี้อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดผมอยากให้ดูอันนี้ครับของไซมอนฟิลิปครับถามว่าไซมอนฟิลิปคือใครไซมอนฟิลิปก็เหมือนกับปีเตอร์โวลครับก็เหมือนกับเป็นแฟนเชลซีที่เขาไปรวมข่าวสารที่น่าเชื่อถือมาฝากกันซึ่งเขาวิเคราะห์อันนึงได้น่าสนใจนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยไซมอนฟิลิปคนนี้เขาบอกตั้งแต่เมื่อ 2 วันก่อนแล้วครับว่าให้จับตาสถานการณ์ซานโชไว้เพราะมีนักข่าวคนหนึ่งครับชื่อว่าเปโดรอาเมดาแต่คนนี้ต้องกรองนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้มีสำนักข่าวชัดเจนเขาบอกว่าเชลซีมีการเริ่มต้นเจรจากับดอร์ทมุนด์ถึงโอกาสที่จะซื้อเจดอนซานโชนะครับค่าตัวก็ประมาณ 80 ล้านยูโรลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งไซมอนฟิลิปเขารู้ข่าวนี้มาแล้วเขาก็วิเคราะห์ว่าเอ๊หรือว่าซานโชจะพอมีความเป็นไปได้วะแล้วถ้าเกิดถามว่าซานโชมาก็ไม่ใช่กองหน้าไม่ใช่หรอ แต่เขาแสดงความเห็นแบบนี้ครับเขาบอกว่าถ้าแบบนั้นนะ ก็คือ ซื้อซานโชมาแล้วเอาไคฮาแวร์ตซ์เล่นเป็น false nine ต่อครับ ให้ฮาแวร์ตซ์เป็น false nine แล้วซานโชที่เป็นปีกทั้งยิงทั้งจ่ายเก่งเนี่ยยืนเป็นด้านข้างก็ได้ ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกก็เหมือนลิเวอร์พูลครับที่มีโรแบร์โตฟิมิโนเป็น false nine แล้วด้านข้างคือเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับซาดิโอมาเน่สองคนนี้เป็นปีกกึ่งกองหน้านะครับเขาเลยมองว่าถ้าเซ็นซานโชจริงๆ สมมติถ้าไม่ได้กองหน้าเลยอะลูกากูเคนไม่ได้ฮาแลนด์ไม่ได้ เอาซานโชมาปีหน้าดันไคฮาแวร์ตซ์เป็น false nine นะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็จะไปสอดคล้องกับแนวคิดของแมตต์ลอแต่ว่าแมตต์ลอไม่ได้เขียนไปตรงๆนะว่าจะเอาฮาแวร์ตซ์หรือว่าใครไปยืน false nine จ๋าๆแล้วเอาซานโชมายืนด้านข้าง แต่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องกัน นะครับแล้วไซมอนฟิลิปเขาก็บอกด้วยนะครับว่า กองหน้าเนี่ยโอเคมีแวร์เนอร์มีฮาแวร์ตซ์ false nine ใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะดึงอาร์มันโดโบรจากองหน้าดาวรุ่งของเรามาเป็น backup อีกคนหนึ่งก็ได้ ก็จะเป็นกองหน้า 3 คนปีหน้าคือฮาแวร์ตซ์แวร์เนอร์แล้วก็อาร์มันโดโบรจา อันนี้คือความเห็นของต่างประเทศนะครับ ซึ่งในมุมมองของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ จริงๆ ถ้าเลือกได้ ผมยังอยากได้เบอร์ 9 อาชีพมากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะผมรู้สึกว่าไอ้พวกประเภทตัวทำกงตัวทำเกมเนี่ย ผมว่าเชลซีมีเยอะครับ ในยุคของโทมัสทูเคิล stat บอกเลยครับว่าเราคือทีมที่สร้างโอกาสเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ทูเคิลมาคุมนะ จนจบซีซั่นเราสร้างโอกาสเป็นอันดับหนึ่งแต่เราเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้แค่ประมาณ 9% กว่าๆเองครับ เราขาดตัวปิดบัญชีจริงๆ เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าผมยังชอบเบอร์ 9 อาชีพมากกว่า แล้วฮาแวร์ตซ์ก็เล่นได้หลายตำแหน่งถูกไหมครับ ไม่ต้อง false nine อย่างเดียวก็ได้ เป็นกลางรุกก็ได้ ซึ่งผมว่ามันจะมีบางเกมครับ บางเกมที่เราไม่ได้เจอทีมที่ดันหลังสูง เจอทีมที่ดันแบบลึกมากๆ รับลึกมากๆ ผมว่าแบบนั้นบางทีเราต้องการกองหน้าสูงใหญ่ไว้เล่นลูกกลางอากาศ bomb เข้าไปโหม่งทำประตู ผมเลยมองว่าเบอร์ 9 จริงๆ เชลซีก็ยังสำคัญนะ เพียงแต่ถ้าเกิดโอ้โห ฮาแลนด์มันก็ไม่ได้ ลูกากูไม่ได้ แฮร์รี่เคนไม่ได้ เลวันดอฟสกี้ พวกนี้ไม่ได้สักคน big name ไม่ได้สักคน ถ้าลองไปคุยแล้วไม่ได้สักคนจริงๆ โอเค ผมว่าแผนเรื่อง false nine ก็ยังถือว่ามีน้ำหนัก แต่ผมก็จะบอกแบบนี้ครับ ผมรู้สึกว่าถ้าจะฝากความหวังไว้กับการที่กองหน้าปีหน้าเป็นแวร์เนอร์ฮาแวร์ตซ์แล้วก็โบรจา ผมกังวลเรื่อง squad depth ในระยะยาว โดยส่วนตัวของปีเตอร์โบ๊ทนะ คือเจดอนซานโชอ่ะค่าตัวปีนี้ลดลงมาอยู่แล้วครับ ประมาณ 80-90 ล้านยูโรก็มีโอกาสซื้อได้ ตีเป็นปอนด์ประมาณ 70 ต้นต้นล้านปอนด์ ผมว่าถ้าคิดจะลงทุนนะครับ ใจผมรู้สึกว่า ถ้ามันไม่ได้ดาวยิง big name สักคนนะแล้วถ้าจะไปเอาเจดอนซานโชจริงๆอ่ะผมกลับรู้สึกว่าแดนนี่อิงส์ก็เป็นคนที่น่าสนใจนะ คือในเมื่อไม่ได้กองหน้าตัวท็อปอ่ะแต่ผมว่าเอาเบอร์ 9 แท้ๆเข้ามาสักคนหนึ่งดีกว่าเผื่อบางจังหวะที่เบอร์ 9 แท้ๆมันช่วยเหลือทีมได้ ผมไม่อยากให้ไปเสี่ยงกับการที่ไม่ซื้อเบอร์ 9 เข้ามาใหม่สักคน ผมว่ามันเสี่ยงไปนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นใจปีเตอร์โบ๊ทอยากให้ซื้อกองหน้าธรรมชาติก่อน แล้วถ้าไม่ได้ขึ้นมาจะดันฮาแวร์ตซ์เป็น false nine เหมือนปีนี้ก็ได้ แต่ผมอยากให้ซื้อเบอร์ 9 เข้ามาสักคนหนึ่ง ถ้าไม่ได้ตัวท็อปก็เอาตัวรองมาก็ได้ แล้วก็เป็นเจดอนซานโชแบบนั้นก็ถือว่าเป็นมุมที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะต้องยอมรับนะครับว่าซัมเมอร์นี้เซ็นเบอร์ 9 อาชีพยากจริงๆครับ แต่ละทีมไม่ค่อยอยากเสียนักเตะของตัวเองไป ส่วนติโมแวร์เนอร์ถามว่ายังเชื่อใจไหม เชื่อใจอยู่แล้วครับ ปีหน้าผมเชื่อมั่นในตัวติโมแวร์เนอร์อยู่แล้ว แต่อย่าลืมครับว่าแวร์เนอร์เขาเล่นได้หลายบทบาทครับ เล่นกองหน้าก็ได้ เล่นดาวยิงตัวฉีกก็ได้ เล่นด้านข้างก็ได้ ผมว่าต่อให้เซ็นกองหน้าคนใหม่เข้ามา สมมุตินะ เซ็นเบอร์ 9 แท้ๆเข้ามา หรือไปเซ็นซานโช ผมว่าก็ไม่ได้กระทบต่อติโมแวร์เนอร์ครับ และอย่าลืมครับว่าเราเสียแทมมี่ เสียชิรู มันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ที่อยากได้คนใหม่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เชื่อใจคนเก่านะ แต่แค่ในเรื่องของขุมกำลังระยะยาวมันจำเป็นต้องมีการเสริมทัพจริงๆนะครับ โอเค จากเรื่องของกองหน้าขาเข้าที่เป็นแบบซื้อขายชื่อดังๆนะครับ ไปดูเรื่องของอาร์เมนโดโบรจาที่บอกเอาไว้ครับสกายสปอร์ตบอกว่าเชลซีเตรียมเปิดฉากเจรจาคุยสัญญาครับหลังจากที่โบรจาเหลือสัญญากับเชลซีอีกประมาณ1ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้มีหลายทีมให้ความสนใจอยู่แต่ว่าโทมัสทูเคิลอยากดึงตัวกลับมาเป็นขุมกำลัง backup ซีซั่นหน้าครับโบรจายิงไป 11 ประตูให้กับวิเทสอาร์เนมจากการลงเล่นทั้ง 36 นัดปล่อยยืมตัวนะครับวิเทสเป็นสโมสรลูกของเชลซีอยู่ในฮอลแลนด์นะครับเชลซีก็หวังเหมือนกันนะครับกับนักเตะคนนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปได้นะครับ จากเรื่องของอาร์เมนโดโบจาครับไปดูข่าวกองกลางก่อนหน่อยครับมีข่าวกับซาอูลยีเกสนะครับรายการนี้นะครับก็มาจากมาเตโอโมเรโตคนนี้เป็นนักข่าวของสกายแล้วก็เกาโชแมกกาโตนะครับเขาบอกว่าซาอุลยีเกสสามารถย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดได้ในซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เปแอสเชกับเชลซีกำลังให้ความสนใจแต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าขณะที่บาเยิร์นเองก็สนใจเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอันนี้ผมว่าค่อนข้างลือนะครับเพราะว่านักข่าวเขาเป็นสายอิตาเลียนนะครับส่วนซาอุลยีเกสเป็นสเปนนะครับแอตมาดริดอยู่ในสเปนเชลซีเป็นทีมจากอังกฤษผมว่าอันนี้ค่อนข้างลือและผมว่าเชลซีไม่ได้ต้องการมิดฟิลด์สไตล์ห้องเครื่องแบบซาอูลแล้วครับเราก็มีโควาซิชอยู่ถูกไหมกองเต้ก็เป็น box to box ถูกไหมครับแล้วไหนจะมีจอร์จินโญ่ที่นัดชิงโอ้โหเล่นเล่นซะลืมฟอร์มตอนเจอเลสเตอร์กับอาร์เซนอลไปเลยถูกไหมครับผมว่าเชลซีไม่ได้ต้องการสไตล์แบบซาอูลแล้วอะคือถ้าเชลซีจะซื้อกองกลางเพิ่มก็เอาถ้าไม่รับสุดโต่งแบบดีแคนไรซ์ ผมก็อยากได้ pass master กับแบบมีราเลียมเปียนิชแบบนี้ไปเลยต้องเลือกสไตล์ใดสไตล์หนึ่งแต่ดูแล้วเราน่าจะไปออกที่ดีแคนไรซ์นะครับดูแล้วเชลซีอาจจะเลือกรับสุดโต่งมากกว่าซึ่งผมว่าข่าวนี้ยังเป็นข่าวลือนะครับเรื่องของซาอูลต้องกรองแต่คนที่จะไปคือตีเอมูเอบากาโยโก้ครับก็ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับรายงานบอกว่าบากาโยโก้จะย้ายออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้ฟิออเรนติน่ากำลังให้ความสนใจที่จะยืมตัวการเจรจาจะเริ่มต้นขึ้นในเร็วๆนี้ครับเนื่องจากเจเนโร กาตูโซต้องการร่วมงานกับบากาโยโก้อีกครั้งแต่เรื่องค่าเหนื่อยยังเป็นประเด็นกันอยู่ต้องคุยกันต่อไป ความเห็นส่วนตัวของปีเตอร์โบ๊ทนะครับอย่าปล่อยยืมเลยนะครับนี่ปล่อยยืมมากี่ปีแล้วอะ ผมว่า ขายขาดไปเถอะครับจะขาดทุนยับก็ต้องยอมครับซื้อมา40ขายสัก15ก็ต้องยอมครับผมว่าไม่ต้องปล่อยยืมนะครับเพราะทุกทีมที่มันยืมมากายโก้ไปมันมีออปชั่นซื้อถาวรหมดแต่ยังไม่เห็นทีมไหนมันใช้สักทีมครับ ถูกปะยังไม่มีใครใช้สักทีมครับดังนั้นขาดทุนก็ขายไปเลยครับผมว่าดีกว่าไม่ได้อะไรกลับมายิ่งปล่อยยืมตัวสัญญามันยิ่งลดไปเอาเงินพวกนี้มาจุนเจือเพื่อซื้อนักเตะใหม่ดีกว่าผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องกองกลางเนี่ยอาร์เซนเวนเกอร์ครับออกมาชื่นชมเอ็นโกโลกองเต้ผู้มี8ปอดนะฮะ เวนเกอร์บอกว่าโหตอนนี้กองเต้แม่งเพิ่ม skill บางอย่างของตัวเองมานะคือปกติก็เป็นคนแย่งบอลเก่งออกบอลใช้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคนที่แย่งบอลกลับมาได้แบบที่ไม่ต้องฟาวมันยอดเยี่ยมมากแต่ตอนนี้กองเต้สามารถวิ่งขึ้นหน้าไปพร้อมกับลูกบอลได้ดีด้วยผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายก็ดีขึ้นเช่นกันคือตอนนี้ครบเครื่องไปเลยนี่คือเหตุผลที่ผมมั่นใจว่ากองเต้เป็นมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องที่สุดของยุโรปณเวลานี้นะครับก็ขอบคุณอาร์เซนเวนเกอร์นะครับที่ชื่นชมพี่เต้8ปอร์ตของเรานะครับขอให้ฟอร์มในยูโรอัปเกรดไปสัก16ปอร์ตเลยนะกันนะครับคูณ2ไปเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องภาพการฝึกซ้อมครับของอัสปิริโกต้ากับแคมป์ทีมชาติสเปนมาที่ผมเอามาให้ดูเพราะอะไร ให้ดูผ้าพันมือข้างซ้ายครับผมว่าแฟนเชลซีเห็นเดฟพันแบบนี้มาหลายเดือนแล้วครับพันมาหลายเดือนแล้วผมไปหาคำตอบมาครับว่า เอ๊ะเจ็บอะไรวะไม่เจอครับผมหาทั้ง Twitter เว็บไซต์อะไรต่างๆผมถึงขั้น direct message ไปถามถึงบุคคลที่ใกล้ชิดกับเดฟแต่ก็ไม่ทราบคำตอบครับ ว่าสรุปแล้วเดฟเป็นอะไรกันแน่ แต่ที่ผมสันนิษฐานอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเหมือนกับเดฟเขาอาจจะไม่ได้เจ็บก็ได้แต่ใส่เพื่อ save มือของเขาไว้เฉยๆเพราะอะไรเขาเปลี่ยนสีเรื่อยๆครับ ปกติเขาใส่สีน้ำเงินแล้วมันจะมีบางช่วงที่เชลซีใส่ชุดเยือนอ่ะ สีขาวอมฟ้าเดฟก็เปลี่ยนผ้าเป็นสีนั้นล่าสุดมาอยู่กับสเปนครับสเปนถามว่าเสื้อสีอะไรเสื้อแข่งสีแดง เดฟใส่เป็นสีแดงอีกผมเลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะไม่ได้แบบกระดูกร้าวกระดูกหักหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบนิ้วซ้นอะไรหรือเปล่าอาจจะใส่เอาไว้เพื่อให้มันกระชับใส่เพื่อช่วยอะไรบางอย่างเนี้ยเรายังหาคำตอบไม่ได้แต่เบื้องต้นผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บแล้วครับเพราะว่าเปลี่ยนสีเป็นว่าเล่นเลยครับแล้วก็ใส่มาหลายเดือนซึ่งถ้าเป็นกระดูกร้าวกระดูกหักตามระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประมาณ4เดือนได้แล้วเนี่ย ผมว่ามันควรหายนะครับควรหายนะครับถ้ากระดูกร้าวหรือว่ากระดูกหักเนี่ยนะครับแต่อันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลอย่างอื่นมากกว่าแล้วนะครับ ปิดท้ายกันที่อนาคตของ Kante ครับอัปเดตกันหน่อยครับอดีตกุนซือของเรานะครับโรมาโน่บอกว่าสเปอร์กำลังพยายามบรรลุข้อตกลงกับ Kante ให้ได้กำลังชักจูงอย่างหนักแต่ว่ายังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายตอนนี้กำลังคุยกับเอเย่นอยู่เรื่องค่าเหนื่อยเรื่องสัญญาแล้วก็ทีมงานซึ่งสเปอร์ไม่ต้องการให้ Kante เอาสตาฟมาเกิน4คนนะครับก็ถ้าสเปอร์ได้ Kante ไปน่าจะโหดน่าดูนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับทั้ง CBC CAMERA นะครับทักไปบอกว่ามาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทลด 5% ขายกล้องเลนส์มือ 2 สภาพดีนะครับรวมไปถึงยาถ่าย 123 แล้วก็ยาธาตุจอมทองนะครับอุดหนุนเป็นสปอนเซอร์ปีเตอร์โบ๊ทมานานเป็นปีแล้วนะครับฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย